แฟนละครอึ้งฉากนี้ปล่อยผ่านมาได้ไง เปิดฉากในละครเรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟ ทำให้เกิดดราม่าถล่มช่อง สาม เปิดตัวมาถึงตอนที่ เจ็ด ก็เกิดดราม่าขึ้นมาทันทีสำหรับละครเรื่อง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟ ในฉากที่ตัวละครได้ทำการวัดขนาดที่ดูเหมือนจะล่อแหลมเกินกว่าที่จะเป็นฉากตลก ทำให้ชาวเน็ตเห็นต่างและถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากบนโลกโซเชียล ซึ่งเป็นฉากที่ตัวละครหญิงแสดงโดยผักไผ่ปารีณาได้วัดขนาดร่างกายตัวละครชายที่แสดงโดยจูเนียร์การบัณฑิต เพื่อเตรียมตัดชุดใหม่ แต่เน้นเฉพาะจุดมากไปจนดู sexual harassment คุกคามทางเพศ ทำให้ชาวเน็ตรู้สึกไม่ตลกและอึดอัดใจแทนนักแสดงในฉากนี้ ถ้าหากสลับเพศเป็นผู้ชายวัดตัวให้ผู้หญิงบ้าง คงจะดราม่ากว่านี้ โดยความเห็นจากชาวเน็ตส่วนมากได้วิจารณ์ข้อความบางส่วนเอาไว้ว่า ถามจริงๆเลยนะว่า อะไรแบบนี้มันผ่านการแอปพรูฟแล้วออกมาสู่สาธารณะได้ง่าย ถ้าสลับเพศกันรับรองดราม่ากันยับ โหนี่ละครไทยหรอ เอส เอช ขั้นสุด เอช เอช ขั้นสุด ถ้าลองเปลี่ยน position จากชายเป็นหญิง ทัวร์คงลงไปละเป็นต้น ซึ่งจากดราม่านี้ทำให้ช่อง สาม และผู้จัดละครนั้นโดนเสียงวิจารณ์อย่างหนักกับฉากในละครที่มีการวัดเป้าของฝ่ายชาย เป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ในความเหมาะสมของฉากนี้ว่าไม่ควรจะหลุดออกมาด้วยซ้ำ เพราะเป็นฉากที่ไม่เหมาะสม เรื่องย่อละคร สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟ ช่อง สาม เอช ดี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เริ่ม ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำแสดงโดย แจ็คกี้ ชาเคอลีน มิน ประกบคู่เพ็ชร ฐกฤต ตวันพงค์ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นำเอาความโบ๊ะบ๊ะเฮฮาจัดเต็มครบเครื่อง ตอนนี้ออกอากาศได้ทั้งหมด สิบ อี พี